เมื่อกี้เถียงกันหนึ่งเรื่องก็คือว่าสิงคโปร์มันมียุงหรือเปล่า ถ้าคลิปนี้ผมเจอยุงที่สิงคโปร์ตัวละพันนะ ใกล้พงป่าใกล้ต้นไม้เนี่ยก็ยังไม่มียุงกัดเลยนะ คนที่นี่ถ้าโดนยุงกัดน่าจะเข้าโรงพยาบาลอ่ะ ต้องได้บ้างแหละพันสองพันอ่ะถ้าที่นี่ไม่มียุงถ้าแบบว่าสิงคโปร์ไม่มีแล้วนะ มาเร็วมากัดเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยุงว่ะให้ยุงวะเฮ้ยกัดเว้ยกัดเว้ยกัดเว้ย พอดีผมมาสิงคโปร์นะครับ แล้วก็มาบังเอิญเจอกับคอสมิก คือแบบผมมาแต่คอสมิกกำลังจะกลับแล้ว
ใช่ผมกำลังจะกลับบ้านแล้วครับ
เมื่อกี้เถียงกันหนึ่งเรื่องก็คือว่าสิงคโปร์มันมียุงหรือเปล่า
อะไรที่อะไรที่ทำให้คุณคิดว่ามันมีอ่ะ
มีปะ มันก็ต้องมีเดี๋ยวพี่มันต้องมียุงอยู่แล้ว
มันมันมีน้ำมันเป็นเกาะเป็นอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าตั้งแต่ผมมาอยู่มาหลายคืนเนี่ยไม่มียุงสักตัวเลยไปไปนั่งกินข้าวแบบริมแบบแม่น้ำอะเนาะซึ่งมันเหมือนจะควรจะมีฮะแต่มันก็ไม่มี
เออ ไม่มียุงเลยเหรอ ใช่เหรอ มันต้องมีดิยุงมี
ไม่มียุงเลย
อาพนันว่าพนันอาพนันว่าพนัน
อ่ะถ้าถ้าคุณหาเจอผมให้ตัวละพันเลย
ใช่เหรอ คือ
เออไปหายุงมา
เดี๋ยวผม อ่ะ
ถ้าคุณหายุงได้ ห้าสิบตัวคุณก็เที่ยวฟรีมีตังค์อีกอ่ะ
คือตัวละพันห้าสิบตัวก็ห้าหมื่น
เออห้าหมื่นเลย
คือผมจะไปยืนอย่างนี้เลยให้ให้ยุงกัดเลยนะ
แต่ห้ามแคปรูปซ้ำนะ
คือจะถ่ายมาเลยให้
ต้องถ่ายแล้วต้องเป็นวิวสิงคโปร์ด้วยห้ามตัดต่อนะไม่ใช่เอาไป เอ ไอทำรูปมานะ
เนี่ยมาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งเนี่ยอะไรนะ
อะไรอ่ะ แล้วเราซื้อยุงมาปล่อยไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีเอาเข้ามาไม่ได้เอาเข้ามาไม่ได้
ฮะ ไอ้บาปนะ <laughs> เอาบาปนะ
ติดต่อมอไม่ได้ อ่าโอเคครับ ถ้าคลิปนี้ผมเจอยุงที่สิงคโปร์ตัวละพันนะเดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้
แล้วถ้า เอ ฟ ซี เจอส่งมาในเพจก็ไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้
เออ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อยากรู้ว่าสิงคโปร์มียุงหรือเปล่ารอดู
อืมโอเค
ต้องตามล่าหายุงให้ได้ไหม ตอนเนี้ยผมก็มานั่งกินข้าวอยู่ตรงแบบว่าศูนย์อาหารของสิงคโปร์นะครับหลังจากที่ผมแบบเดินเที่ยวในเมืองทั้งวันนะตอนกลางวันก็เข้าใจแหละมันไม่มียุงอยู่แล้วตอนกลางวัน ตอนเนี้ยมืดๆแล้วก็อยู่ใกล้ใกล้พงป่าใกล้ต้นไม้เนี่ยก็ยังไม่มียุงกัดเลยนะ ยังไม่มียุงอะไรกัดเลยไม่มีรอยไหนเดี๋ยวลองจะลองไปนั่งดูแถวๆนู้นน่ะ มีป่าวะ ไม่มีจริงๆนะครับยุงตอนนี้ในเมืองคือไม่มีเลยไม่มีรอยยุงกัดเลยนะ คือผมก็เคยได้ยินมาแหละว่า มันไม่มียุงอ่ะ มันไม่มีได้ไงวะผมจะต้องพิสูจน์ให้มันต้องมีดิคือถ้าเป็นที่ประเทศไทยอ่ะถ้าเป็นทรงเนี้ยมืดๆแล้วก็แบบมีพุ่มไม้นิดนึงนี่คือยืนประเด็นมาแล้วนะ
ใส่ชุดดำด้วย
ฮะ
ใส่ชุดสีดำด้วย
เออแล้วใส่สีดำมาแล้วเหงื่อออกเยอะด้วยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรเลยเหมือนแบบในอากาศไม่มีแมลงอะไรเลย เออแปลกนะแต่ผมไม่ยอมแพ้ผมจะต้องได้พันหนึ่งให้ได้สิบตัวหมื่นหนึ่งอ่ะ นะมิกนะ จะต้องผมจะต้องเอายุงมากัดผมไม่ได้ที่สิงคโปร์นะครับเดี๋ยวไปหาต่อเราจะไปหาที่ที่แบบว่า ชนบทชนบทนิดนึง ก็วันที่สองนะที่ผมอันนี้คือมาตรงโซนที่เป็นชนบทบ้างคือนะปกติที่ไทยก็จะมาตรงป่านิดนึงก็คือเริ่มเห็นละ ต่อให้เป็นตอนช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ไม่มีเลยไหมไม่มีแมลงเลยหรือไม่มียุง ผมจะต้องทำภารกิจไปหาให้ได้ว่าที่ไหนมันมียุงไหมหรืออาจจะต้องยอมแพ้ว่าสิงคโปร์ไม่มียุงจริงๆก็รอดู เดี๋ยวเราไปหายุงต่อ ตอนนี้ผมก็มาที่สวน Marina Garden นะครับ Garden by the Bay คือสวนที่อยู่ติดกับที่อะไรที่อะไร เฮ้ย มีแมลงมันมีอะไร
แมงวัน
แมงวัน ต้องได้บ้างแหละพันสองพันอ่ะเสียค่าเดินค่ารถไฟฟ้าไปเยอะแล้วคนที่นี่ถ้าโดนยุงกัดน่าจะเข้าโรงพยาบาลอ่ะ <laughs> แบบไม่เคยโดนมาก่อน ที่นี่จะต้องมีแหละแต่เรารออีกแป๊บหนึ่งว่าจะเริ่มใกล้มืดละผมว่าที่นี่ต้องมีเพราะว่ามันเป็นสวนอยู่แถวพระรามสองนะครับพระรามสองก็มี ไอ้เส้นๆเนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าผมจะได้โดนยุงกัดไหมที่สวนนี้ ตอนนี้ก็มืดแล้วแล้วก็อยู่ในสวนเลยนะ Garden by the Bay แอ่งน้ำเลยนะผมจะลองนั่งตรงนี้นะมืดๆเลยนะคือถ้าที่ไทยนี่ต้องโดนสักทีแล้วแต่จริงๆผมก็ไป search ข้อมูลมาแล้วนะถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมมันถึงไม่มีอ่ะแต่ตอนท้ายผมจะเล่าให้ฟังนะว่าทำไมมันถึงไม่มี โอเคครับตอนนี้ผมก็นั่งมาสิบกว่านาทีอ่ะ สิบเก้านาทีนะ ไม่คันไม่อะไรเลยเดี๋ยวโทรหา โทรหาคอสมิกดีกว่า
สวัสดีครับดำ
<laughs> ยังไม่เจอยุงกัดเลยว่ะยังไม่ได้ตังค์จากมึงเลย
เรื่องเหรอเอ้ยแล้วไปนั่งแถวไหนเนี่ย
นี่คือแบบ Garden by the Bay เลยนะ
เดี๋ยวผมแนะนำที่หนึ่งถ้าไปแล้วคุณอาจจะคัน
ที่ไหน
มารีนาเบย์
ไม่ได้ไปแซนคาสิโนอ่ะ ไปมาแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้เสียไปสี่ดอล สี่ดอลลาร์
มียุงกัดเมื่อไหร่ก็มาเบิกเลยตัวละพัน
เอ้ยตัวละเบิกตัวละพันนะ <laughs> มาเบิกเลย ใช้คำว่าเบิกได้
เสียจริงนะ
แต่ไม่ใช่กลับมาแล้วมาถ่ายอยู่ที่แม่น้ำบางปะกงนะ
น้ำกงโอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปเจอพรุ่งนี้รอเตรียมตังค์มาเลยเดี๋ยวไปนั่งให้กัดสักสิบยี่สิบตัว
ผมการันตีเลยว่าไม่มียุงแน่นอน
พรุ่งนี้ผมจะไปที่ที่ ไม่เจริญที่สุดในสิงคโปร์นะที่ที่แบบดูล้าหลังที่สุดในสิงคโปร์มันมีอยู่ที่หนึ่ง เจอกันพรุ่งนี้ป่ะวันนี้ไม่มียุงละ นั่งตั้งนาน ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านที่ชนบทที่สุดในสิงคโปร์กำปงโลลงบวงกกต้องดูว่าจะมียุงหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวจะเดินแบบเดินไปตรงที่ยุงยุงอะไรเงี้ย ต้นไม้ เจอป่ะผมเจอยุงไหม
ยังไม่แน่ใจ
เป็นสวน ตรงนี้จะต้องมียุงแล้วแหละ น่าจะต้องมียุงแล้วแหละ ถ้าล้มนี่ก็คือโดนสังกะสีอ่ะ
กูเห็นแมลงอะไรบินวะ มึงลองดูดิ
มีหรือเปล่ายุง เฮ้ยเหมือนเริ่มมีแมลงบินครับทุกคนถ้าที่นี่ไม่มียุงถ้าแบบว่าสิงคโปร์ไม่มีแล้วนะเพราะว่าอันนี้คือหมู่บ้านที่ชนบทที่สุดในสิงคโปร์ละมาเร็วมากัดเร็ว ตัวละพันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เหมือนยุงว่ะใช่ยุงวะ มันเหมือนแบบเป็นยุงตัวผู้ป่ะ เคยได้ยินว่ายุงตัวผู้จะไม่กัด เฮ้ยมาแล้วยุง มาเว้ย คนอะไรอยากให้ยุงกัด เฮ้ยกัดเว้ยกัดเว้ยกัดเว้ยทุกคนครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับ นี่ยุงลายด้วย ยุงอย่างลายอ่ะ ผมได้พันหนึ่งจากหมิกแล้วเว้ย
ยังไม่ทันกัดเลยตบแล้ว
หลักฐาน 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 ยุงสิงคโปร์มีครับ มีนะครับ เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เฮ้ย มาอีกแล้ว ตัวที่สอง นี่นะครับ มีรอยเลือดนะ มีรอยเลือดนะ คือถึงแม้ว่าจะเป็นยุงสิงคโปร์ก็ตามอ่ะ อย่าให้มันกัดเยอะนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีโรคอะไร น่าจะหมดละยุง ทั้งประเทศไม่น่าจะมีสองตัวนี้แหละ ทุกคนครับ ผมได้สองพันแล้ว มาเบิกได้เลย <laughs> มีมีของมาเบิกได้เลย <laughs> เป็นข้อพิสูจน์ว่าสิงคโปร์มียุงนะครับ แต่ว่าต้องอยู่ในโซนที่ชนบทจริงๆอ่ะ อย่างคันยุงลายด้วยมิกนะมิกโดนแล้วนะ ได้ข่าวว่ามาเล่นคาสิโนที่สิงคโปร์รวยแล้วไง <laughs> มิก
เป็นไงบ้าง <laughs> เออสิงคโปร์เป็นไงสนุกไหม
กับ เออสนุกดีลืมอะไรหรือเปล่า
อร่อยไหมบักกุเต๋อร่อยไหม
ไม่ได้กินก็เลยไม่ได้กินกินข้าวมันไก่
เอาเหรอ เอออ๋อข้าวมันไก่นะอ๋อเออดีแล้วจะได้ไม่เป็นไข้เลือดออกโอเค
มียุงนะสรุป เจอ แล้วแล้วที่คุยกันไว้อะ
<laughs> ฮะ
ที่คุยกันไว้อะ
สองตัว
สองตัวนะ
ผมยอมแล้วคุณเจอยุงใช่ไหม
สองตัว
สองตัว ยินดีด้วย
ตอนนั้นคุยกันไว้สอง
<laughs> โอเคโอเคสองพันเดี๋ยวนะ
คุยกันไว้ตัวละพันไหมอ่ะเงินสด
โอ้โอ้กำลังจะบอกว่าเน็ตเน็ตไม่ได้จ่ายค่าเน็ต
อ๋อ
โอนไม่ได้
เงินสดนี่ไง
อ่ะ สองสามสี่ห้าหก
พอแล้วมีแค่สองใบ
โอเคอะสองพันโอเค
เฮ้ยได้แล้วเว้ย สงสัยไหมทำไมสิงคโปร์ไม่มียุง
ไม่สงสัย <laughs> ไอ้สงสัยครับสงสัย
คนดูสงสัยผมจะเล่าให้ฟังครับ
โอเค
ก็คือว่าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะลองยิงปืนสักครั้งในชีวิตและเห็นว่าทักษะการยิงปืนจะมีประโยชน์กับคุณในวันใดวันหนึ่งในอนาคต ผมเองนะครับในวัยเด็กก็อยากจะลองยิงปืนอยากศึกษาเรื่องปืนแต่ไม่มีงบเพราะว่าถ้าหากจะลองยิงปืนจนครบทุกชนิดด้วยตัวเองเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เงินหลักหมื่นยังไม่รวมราคาปืนอีกหลักแสนนะครับผมจึงร่วมกับพี่ต่อ เค เอส ที จัดกิจกรรมให้พี่ๆน้องๆได้ลองยิงปืนขั้นพื้นฐานพร้อมกับสร้างจิตสำนึกที่ดีในเรื่องปืนฟรีปืนฟรีกระสุนฟรีใบประกาศในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ สแกน คิว อาร์ Code หรือรายละเอียดใต้คลิปเลยครับ สิงคโปร์เนี่ยเขามีการทำโครงการนะครับที่ปล่อยยุงตัวผู้ออกไปโดยใส่เชื้อที่ชื่อว่าวูบัคเคียลงไปยุงตัวผู้ก็จะไปผสมพันธุ์กับยุงตัวเมียในธรรมชาติพอไปผสมพันธุ์แล้วเนี่ยเชื้อวูบัคเคียก็เข้าไปอยู่ในตัวเมียยุงตัวเมียโดนวูบัคเคียจากตัวผู้ที่เพาะเลี้ยงไปแล้วทำให้ไข่มันฝ่อแล้วก็ตายสูญพันธุ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบแทบจะไม่เหลือแทบจะเป็นศูนย์เลย
อืม อืม อ้าวแล้วแล้วอย่างงี้ตัวผู้ที่ปล่อยไปมันก็ยิ่งไปกัดคนนี่
ต้องบอกว่ายุงที่กัดคนอ่ะแค่ตัวเมียเท่านั้นนะครับยุงตัวผู้จะเป็นยุงที่คอยกินเกสรดอกไม้แล้วก็ตายจริงๆจริงๆประเทศไทยเคยทำนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประเทศไทยอ่ะเราไม่ได้เป็นเกาะไง
ทำไมเราไม่ทำตามเขาอ่ะ คือ อืม
แล้วเราเป็นประเทศที่ใหญ่มากทำปุ๊บยุงจากประเทศรอบบ้านก็มาอะไรเงี้ยยุงนี่เป็นปัญหาหลักจริงๆใครมีวิธีกำจัดยุงในบ้านก็คอมเมนต์มาด้วยนะแต่อันนี้โดนยุงกัดเลยนะตรงหูนะออฟฟิศนะ
เออเอาไปซื้อยาฉีดกันยุงไป
ใช่ครับขอบคุณมาก
โอเคโชคดีวันหลังไม่ต้องหาทำนะแบบนี้เปลืองตังค์
<laughs>